สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Study All around นะคะ จะพามาดูกับพระยอดธงของปริสุทโธ80ของหลวงพ่อคูณนะคะ โดยที่หลวงพ่อคูณนะคะ ท่านจะสร้าง2รุ่นพร้อมกันนะคะ ก็คือ รุ่น5ท้ายยิงนะคะ หรือเรียกว่ารุ่นพิเศษค่ะ รุ่น5ท้ายยิงกับรุ่นพิเศษเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ โดยสาเหตุที่หลวงพ่อคูณจัดสร้างขึ้นพร้อมกัน2รุ่นเนี่ยค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นนะคะ หลวงพ่อท่านมีอาการจะต้องผ่าตัด หลวงพ่อท่านเลยห่วงว่า ถ้าหลวงพ่อท่านต้องมรณภาพไปในช่วงนั้นนะคะ ก็อาจจะไม่มีเงินมาบูรณะวัดนะคะ ก็เลยสร้างขึ้นมา ซึ่งในช่วงนั้นนะคะ จะเปิดจำหน่ายให้เฉพาะรุ่น5ท้ายยิงนะคะ โดยรุ่น5ท้ายยิงอะค่ะ จะสร้างแค่2เนื้อค่ะ ก็คือสร้างเนื้อนวะ 4,975 องค์นะคะ ส่วนอีกเนื้อหนึ่งคือเนื้อตะกั่วเถื่อนค่ะ ซึ่งเนื้อตะกั่วเถื่อนนะคะ จะจัดสร้างที่ 9,975 องค์ค่ะ เหตุผลที่จำนวนของการจัดสร้างอะค่ะ ที่ลงท้ายด้วย 75 เพราะว่าอายุของท่านณรุ่นนั้นนะคะ ณ ตอนนั้นคือ 75 ปีค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น 80 นะคะ รุ่น 80 รุ่นปริสุทโธ 80 นะคะ ก็จะจัดสร้างมีเนื้อเงินนะคะ 300 องค์ค่ะ แล้วก็เนื้อทองฝาบาท 3,000 องค์ค่ะ แล้วก็เนื้อนวะนะคะ สร้าง 4,375 องค์ค่ะ และเนื้อตะกั่วเถื่อนค่ะ 9,975 องค์ค่ะ ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยค่ะ ปลุกเสกพร้อมกัน โดยแบ่งทั้งหมด3วาระนะคะ ซึ่งวาระแรกค่ะ ก็จะปลุกเสกที่หลวงพ่อคูณปลุกเสกลำลูกนะคะ วันที่2ปลุกเสกที่วัดบ้านไร่ค่ะ 1 ตุลาคม 2540 ค่ะ ส่วนวันที่3 อันเนี้ยหลวงพ่อท่านนะคะ จะเก็บไว้ที่ลังไม้ในห้องนอนส่วนตัวของท่านก่อน ซึ่งลังไม้เนี่ยค่ะสำคัญสุดเลย ท่านจะประกอบพิธีปลุกเสกในทุกๆวัน ทุกๆคืนค่ะ ท่านก็จะปลุกเสก ซึ่งปลุกเสกมาทุกๆคืน ทั้งรวมกันทั้งหมด 5 ปีเลยนะคะ โดยก่อนที่ท่านจะผ่าตัดอะค่ะ ท่านได้กำชับให้กับรองเจ้าอาวาสอะค่ะ คนที่ดูเจ้าวัดบ้านไร่แทนค่ะ บอกว่าถ้าเกิดว่าท่านเกิดสมมุติถ้ารักษาแล้วเกิดอาการอาพาธ ให้เอาพระที่เก็บอยู่ในห้องของท่านนะคะ ที่ท่านได้ปลุกเสกในวาระที่3ที่ปลุกเสกทุกๆคืนมา5ปีติด ถ้าอันนี้ถ้าเกิดว่าท่านผ่าตัดแล้วเกิดมีปัญหาให้เอามาจัดจำหน่ายเอามาให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผ่าตัด กลับมาหายดีปกติก็คือหลวงพ่อท่านก็จะดูแลต่อปกติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูองค์พระกันนะคะรุ่นนี้ ที่แอดมินมีนะคะอันนี้คือรุ่น80ปีนะคะ รุ่น80ปี ปริสุทโธค่ะ นี่ก็จะมาซูมอินกันนะคะ ถ้าสังเกตนะคะก็จะเห็นว่า ข้างหน้าค่ะก็จะเป็น มีตะกรุด อยู่ที่มือค่ะตะกรุดสาริกา ส่วนตรงอกเนี่ยค่ะเป็นจีวรของท่านค่ะพร้อมกับเส้น อันนี้คือเส้นเกศาของหลวงพ่อคูณค่ะ โดยที่งั้นเรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าที่มือของท่านนะคะเราเรียกว่าตะกรุดสาริกาและตะกรุดสาริกาคืออะไร นี่ ตะกรุดสาริกาเนื้อทองคำแท้ 96.5% ค่ะ ซึ่งหลวงพ่อคูณสร้างตะกรุดนี้ค่ะในปี 2533-36 นะคะ โดยจริงๆอันนี้ค่ะตะกรุดนี้หลวงพ่อคูณได้ทำการจารมือด้วยตัวเองทุกแผ่น โดยตะกรุดสาริกาค่ะอันเล็กๆอันนี้คือปกติหลวงพ่อคูณจะเอาไว้ฝัง คนฝังลูกศิษย์ลูกหาที่ท้องแขนค่ะ อันนี้คือฐานค่ะ คมชัดเกศาคมชัด ส่วนข้างหลัง ก็จะมีการเขียนชื่อว่าปริสุทโธ80เป็นชื่อรุ่นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนฐานนะคะ ฐานก็จะมีการทำตอกโค้ดเป็นสัญลักษณ์ค่ะ ฐานก็จะคือเป็นโค้ดสัญลักษณ์ของรุ่น ของรอบนี้นะคะ ชัดแล้วโอเค ซ้ายมือเป็นเลข1นะคะแล้วก็ขวามือคือคำว่าคูณค่ะ เพื่อเป็นการพูฟว่านี้เป็นพระแท้นะคะของหลวงพ่อคูณค่ะ แต่ที่แอดมินชอบมากที่สุดเลยนะคะก็คือ มีเศียร ไม่ใช่เศียรค่ะขอโทษมีเกศาค่ะเส้นผมมีจีวรแล้วก็มีตะกรุดสาริกาที่ของหลวงพ่อคูณเองเลยนะคะ อันนี้เขาว่ากันว่าถ้าใครพกอะค่ะ ก็จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยในอันตรายใดๆค่ะ ยิงไม่เข้าเป็นรุ่นศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ อันนี้แอดมินแนะนำให้ว่าถ้าใครยังไม่มีให้หาแล้วก็มาบูชากันนะคะ นี่ค่ะ ไว้เดี๋ยวแอดมินมาใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ